สวัสดีพี่ๆน้องๆ สู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้ทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งเนาะครับ มีข่าวสารมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังเนาะครับ เป็นข่าวของทางคุณแพรวพราวเนาะครับพี่น้องนะครับ ก็ตามหัวข้อข่าวเลยครับนะครับ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดนะครับ เพราะว่าทางคุณแพรวพราวเนาะครับพี่น้อง ถึงกับฟิวส์ขาดเลยนะครับ เพราะว่ามีประเด็นนั่นแหละครับพี่น้อง ก็คือประเด็นเรื่องที่เพิ่นไปเฮ็ดรีแพร์มานั่นแหละครับพี่น้อง แล้วก็มีคนไปแซะไปว่านั่นแหละครับ แล้วก็บ่จบบ่สิ้นนะครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับ ทางคุณแพรวพราวถึงขั้นออกมาโพสต์ด่าพี่น้อง แต่ละคำนี่เรียกได้ว่าเดือดๆทั้งนั้นเลย แต่คุณแพรวพราวโพสต์นะครับ แล้วเพิ่นก็ลบออกไปพี่น้อง แต่แน่นอนล่ะครับ นะครับผม คนติดตามบ่แม่นน้อยๆนะครับ แม่นสิลบออกไปก็บ่ทันแล้วครับ นะครับผม มีคนแคปไว้ได้คือเก่าพี่น้อง โพสต์แป๊บเดียวเพิ่นก็แคปไว้ได้เนาะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินเว้าสู่ฟังเนาะครับ ทางเพจนะครับ อีกี้ของแท้เนาะครับพี่น้อง แอปแอ แอปแอนะครับ เพิ่นก็ได้เอามาลงนะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับนะครับ ทางเพจอีกี้โพสต์ว่า เขาโพสต์แล้วลบ บอกว่าอย่าไปยุ่งกับกีเขานะครับ เรื่องของลูกนะครับ ขออภัยครับ เรื่องลูกบ่แอคชั่น ออกมาพูดแต่เรื่องกีงื้อ ว่าซั่นครับพี่น้อง แล้วก็เป็นการแคปนะครับ แคปโพสต์ของทางคุณแพรวพราวที่เพิ่นโพสต์ไว้นะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง รีเซ็ตจุดๆๆนะครับ ตัวเฮ็ดนะครับพี่น้องกะนั่นแหละครับผมนะครับ รีเซ็ตจุดๆๆใหม่นะครับ ความสุขกู ชีวิตกูนะครับ อันนี้เปิดประเด็นมาเลยพี่น้อง มึงดิ้นทำไม หนักหัวพ่องมึงเหรอ ว่าซั่นครับพี่น้อง แต่ละคำนี่อย่างเดือดนะครับ ว่างๆ มึงก็ไปทำบ้างนะ ผ่าตัดสุนัขออกจากปากบ้าง เผื่อชีวิตมึงจะดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือว่าเดือดสุดๆแล้วครับพี่น้อง แต่ต้องบอกก่อนนะครับ เข้าไปเบิ่งในเพจของทางคุณแพรวพราวนะครับ โพสต์นี้บ่มีแล้ว เพราะว่าตามที่เพจอีกี้บอกนะครับ เพิ่นโพสต์แล้วเพิ่นก็ลบ แต่ถึงสิลบพี่น้อง เอาตรงๆนะครับ โพสต์แค่บ่กี่วินาทีนะครับ ก็มีคนแคปไว้อยู่แล้ว ยิ่งเป็นดราม่านะครับ เขายิ่งแคปเร็วอยู่แล้วพี่น้องนะครับ เรียกได้ว่าคุณแพรวพราวถึงจะลบออกไปก็ไม่รอดนะครับ เว้าตามหลักนะครับพี่น้อง ทัวร์ลงทันทีนะครับ หลังจากนั้นพี่น้องก็มี FC ที่เห็นนะครับ หลายๆคนก็รู้สึกว่าป๊าดนะครับ คือเดือดคักแท้นะครับ บางคนก็ถึงขั้นว่านี่เหรอคำพูดของศิลปิน อันนี้เป็นตามที่ FC เพิ่นว่าเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าแอดมินมาเว้าเองเนาะครับ เดี๋ยวผมอ่าน คอมเมนต์นะครับ บางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกเข้ามาคอมเมนต์นะครับ อันนี้มาคอมเมนต์ในเพจของอีกกี้ที่เพิ่นเอามาลงนะครับ ท่านนี้ก็ถามว่า โพสต์นางหายละพี่กี้นะครับ หมายถึงว่าโพสต์นางหายไปแล้วนะครับ เพจอีกกี้ก็เลยมาตอบว่าลบว่าซั่นครับ ลบแล้วนะครับ ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้ก็คอมเมนต์ถามนะครับว่า นี่คือคำพูดของศิลปินเหรอนะครับ FC ท่านต่อมาก็เลยเข้ามาตอบนะครับว่า ยังไม่เคยเห็นศิลปินคนไหนพูดแบบนี้เลย โอ้ย คนจ้างยิ่งน้อยอยู่นะครับ อันนี้ก็พี่ๆน้องๆฟังแล้วก็วิเคราะห์ไปนำนะครับ เพราะว่านี่มันสิเป็นความคิดเห็นของ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้นะครับบอกว่า สิ่งที่ผู้ชายชอบย่อมสำคัญกว่าการแอคชั่นเรื่องลูกนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็มีดราม่าเรื่องลูกเลยครับพี่น้องนะครับ เพราะว่ามีคนสนิทของพระเอกนะครับ ถ่ายคลิปถ่ายรูปนะครับ ลูกบอสบิ๊กแล้วก็ลูกคุณแพรวพราวเนี่ยครับ ลงก็เลยเป็นดราม่านะครับ หลายๆคนก็บอกว่าเรื่องลูกคือบ่ออกมาเว้าแน่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ท่านนี้ก็เลยบอกว่า สิ่งที่ผู้ชายชอบย่อมสำคัญกว่าการแอคชั่นเรื่องลูก เพราะลูกคือคอนเทนต์สร้างรายได้ให้คนอื่นไม่แคร์ แคร์แค่กีนะครับ อันนี้ผมอ่านไปตามจริงนะครับพี่น้องนะครับ ทำใหม่ 100 ทีก็เอาคน สอดอ จุดๆๆนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคำบ่ค่อยสุภาพนะครับ ก็ประมาณว่าบ่ได้แคร์นะครับเรื่องลูกนะครับ มาแคร์เรื่องอื่นมากกว่าประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่า และแล้วนิสัยจริงๆของนางก็เริ่มทำงานหลังจากนางเก็บกดไว้มานานนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคน จริงๆก็มีเยอะแยะมากมายพี่น้อง เพราะว่าโพสต์นี่ค่อนข้างเดือดอยู่นะครับ คุณแพรวบอกว่าเพิ่นไปรีเซ็ตจุดๆๆมาใหม่ ก็เป็นความสุขของกู ชีวิตกูนะครับ พวกมึงดิ้นทำไมนะครับ หนักหัวพ่องมึงเหรอนะครับ แต่ละคำนี่เดือดพี่น้องนะครับ ทางแอดมินนะครับ ก็เลยเอาข่าวสารนะครับ มาอัปเดต มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆฟังแล้วมีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์นะครับ เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม จั่งใดกะอย่าลืมเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ